ที่สำคัญที่สุดในการที่จะลดความเสี่ยงที่สามารถทำได้เลย ถ้าสมมติไม่สะดวกที่จะเข้ามาเจอคุณหมอบ่อยๆ แต่อยากจะทำด้วยตัวเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคนทำได้คือ lifestyle modification นะครับ ส่วนใหญ่ lifestyle modification ก็คือการที่เรากินดีนอนดี เราก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่เรามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องการทานอาหาร การนอน แล้วก็การออกกำลังกายนะครับ เช่นถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็ง รู้อยู่แล้วว่าได้เคมีบำบัดมาไม่สามารถที่จะออกกำลังกายแบบคนปกติได้ เราก็จะเน้น weight training นะครับ ซึ่งผมว่า weight training ตอบโจทย์สำหรับคนไข้กลุ่มพวกนี้ค่อนข้างดี เพราะ 1 มันจะช่วยทำให้เขาสามารถใช้กล้ามเนื้อได้ดีขึ้น 2 เรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มคนพวกนี้กล้ามเนื้อจะน้อยลง ร่างกายของคนเรายิ่งกล้ามเนื้อน้อย อัตราการอยู่รอดก็จะน้อยลง เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการรักษาแบบบูรณาการสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำลดผลข้างเคียง หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพ ผมว่าเราสามารถช่วยคนไข้ทุกกลุ่มได้ ปกติมาตรฐานคือเราไปคัดกรองเฉยๆ รู้แค่เป็นหรือไม่เป็น ไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้หมายความว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ การรักษาแบบบูรณาการสามารถให้ข้อมูลเยอะกว่านี้สำหรับคุณได้ และสามารถทำให้คุณเข้าใจร่างกายมากขึ้น และลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งได้ดีขึ้น เช่นเดียวกันครับ